เคยไหมครับ เวลาจะร่วมทุนกับพาร์ทเนอร์ธุรกิจใหม่ ทุกอย่างดูเข้าท่าดีหมด แต่พอเริ่มเดินหน้าโปรเจกต์จริง กลับเจอปัญหา เขาคิดอย่าง เราคิดอย่าง พอไม่มีกรอบข้อตกลงที่ชัดเจน สุดท้ายไม่ใช่แค่โปรเจกต์พัง มิตรภาพยังพังตามไปด้วย
ใช่ค่ะ หลายคนเข้าใจว่า Joint Venture คือเรื่องของใจ คือเรื่องของการไว้ใจ แต่ในโลกธุรกิจจริง ๆ ใจอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องใช้ความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องกฎหมายและสัญญาด้วย เพราะการร่วมทุนคือการแต่งงานทางธุรกิจ ถ้าร่างสัญญาไม่รัดกุม ก็เหมือนแต่งไปทั้งที่ไม่ได้จดทะเบียน
สมมุตินะครับว่าบริษัท ABC จำกัด ร่วมทุนกับบริษัทญี่ปุ่น เปิดโรงงานผลิตสินค้าใหม่ในไทย ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความหวังดี แต่ไม่มีการระบุสิทธิ หน้าที่การตัดสินใจในสัญญาอย่างชัดเจน สุดท้ายต่างฝ่ายต่างเข้าใจไม่ตรงกัน เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ และพอเกิดปัญหาจะเอากฎหมายไทย หรือญี่ปุ่นมาว่ากันดี หรือใช้กฎหมายที่ประเทศที่ 3
ค่ะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ ไม่ใช่แค่กับ SME หรือ Startup เท่านั้น แต่เกิดได้กับบริษัทใหญ่ระดับพันล้านด้วย หลายเคสที่เห็นสัญญา JV ไม่ระบุเงื่อนไข exit strategy ไม่กำหนดวิธีแบ่งผลประโยชน์ ไม่ระบุกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา พอมีการขายกิจการหรือ IPO ทีหลัง กลายเป็นปัญหาที่รอวันระเบิด
นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องไม่ประมาทกับสัญญา Joint Venture เพราะการร่วมทุนผิดอาจไม่ใช่แค่เงินหาย แต่แบรนด์เสีย ความสัมพันธ์พัง และธุรกิจสะดุดยาว
ค่ะ ถ้าคุณกำลังจะร่วมทุนหรือกำลังบริหาร JV อยู่ เราอยากชวนคุณมาเรียนรู้แบบเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ในคอร์ส Joint Venture Agreement กลยุทธ์บริหารสัญญา กิจการร่วมค้า
หลักสูตรนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องข้อกฎหมาย แต่จะเจาะลึกทั้งกลยุทธ์ เจรจา เขียนเงื่อนไขร่วมทุนให้อยู่หมัด ทั้งมุมธุรกิจ มุมกฎหมายไทยและกฎหมายต่างประเทศ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง
อย่าปล่อยให้การร่วมทุนครั้งต่อไป เป็นการเดิมพันที่ไม่มีกฎหมายรองรับ เจอกันในห้องสัมมนาค่ะ เพราะ JV ที่ดีเริ่มที่สัญญาที่ใช่
แล้วคุณจะรู้ว่า ร่วมทุนไม่ใช่เรื่องใจ แต่ต้องใช้ความเข้าใจในกฎหมาย ติดตามข่าวสารและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ @omegaworldclass ทุกช่องทาง พบกันใหม่ EP หน้าครับ